สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับพี่น้องครับ เป็นที่เว้าถึงกันอย่างหลายหนาหูนะครับสำหรับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเฮานะครับถึงมาตรการของหน่วยงานรัฐนะครับปีนี้ขี้ฮ้ายอีหลีครับพี่น้องครับ มาตรการได้หลายมาตรการใช้บ่ได้จริงแล้วก็บ่มีการบังคับใช้อย่างจริงจังนะครับพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องของเฮานี่เสียเปรียบพ่อค้าเป็นอย่างหนักนะครับ เริ่มด้วยราคาข้าวก่อนเนาะครับเนาะ จากที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องว่าสิดูแลเรื่องสินค้าเกษตรบ่ให้ราคาตกต่ำฟาดมาปีนี้ต่ำกว่าทุกๆปีอีกเนาะครับต้นทุนสูงโพดแล้วก็ถูกพ่อค้ากดราคาซื้อตามใจบ่มีการควบคุมราคานะครับพี่น้องครับ หลายๆคนนะครับพี่น้องหลายๆคนตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบอยู่เนาะครับในเรื่องการขายข้าวบ่ขายก็บ่ได้ว่าซั่นครับ ค่าปุ๋ยก็นำนะครับค่ารถเกี่ยวก็นำทั้งๆที่เป็นสินค้าควบคุมนะครับมาตรการนี้ใช้บ่ได้นะครับพี่น้องขาดการเหลียวแลโดยเฉพาะ การเข้ามาควบคุมโดยพาณิชย์นะครับแต่ละจังหวัดควบคุมโรงสีตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี่อย่างจริงจังนะครับบ่เห็นมีเลยเนาะครับปีนี้ครับ เกษตรกรหลายพื้นที่ที่ตากข้าวก็ประสบปัญหานะครับ กับน้ำฝนที่มานะครับพี่น้องครับเป็นสิ่งที่บ่สามารถกำหนดได้นะครับ เพิ่นก็ตกมาอย่างหลายล้านตากก็บ่มีนะครับมีนโยบายเกี่ยวกับการพยุงราคามาโดยให้สหกรณ์ซื้อนะครับ หมื่นสองพัน นะครับความชื้นบ่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปรากฏว่าก็บ่มีสหกรณ์ใดตอบรับในส่วนนี้เพราะว่าสหกรณ์ก็บ่อยากขาดทุนคือกันเนาะครับเนาะ การซื้อขาดทุนนี่ผู้ใดก็บ่มักนะครับ แย่อยู่ครับปีนี้ครับไปถามสหกรณ์ใดก็ซื้อสิบบาทกว่าสิบบาทกว่าบ่มีสหกรณ์ใดซื้อสิบสองบาทตามที่ท่านธรรมนัสนะครับได้แถลงเนาะครับพี่น้องครับ รัฐมนตรีเกษตรปีนี้นะครับหายจ้อยครับประกาศส่ำใดก็ว่าแม่นลมพัดผ่านครับเพราะว่าบ่มีผู้ใดตอบรับสนองรับแนวนโยบายนะครับหรือบ่ได้เกิดการเตรียมการบ่ครับจังว่าเฮ็ดให้ชาวนาเฮาทุกข์ยากคักปานนี้นี่คือนโยบายนะครับพอชะลอได้ยุ่งฉางเนาะครับพี่น้องครับก็ปรากฏว่าล่าช้านะครับล่าช้ารถเกี่ยวเขาก็นำแล้วนำอีกรถไถก็นำแล้วนำอีกสุดท้ายนะครับเขาที่ตากไว้ก็ได้เอามาขายในราคาถูก ถูกปานใดก็ต้องขายเพราะว่ามาตรการการช่วยเหลือของรัฐบาลปีนี้ช้าซะเหลือเกินครับพี่น้องสงสัยสิต้องเปลี่ยนน้ำมันกลายเป็นน้ำมันที่มันเร็วกว่านี้แหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะหรือบ้านเฮาเอิ้นว่าใช้น้ำมันกาเต่าบ่มาคือแล่นช้าคักแท้เนาะครับปีนี้ครับบ่าวศักดิ์ศรีไปตรวจสอบหลายๆหม้องเดี๋ยวนี้นะครับเกษตรกรเฮาบางคนก็งัดข้าวแห้งออกมาขายนะครับ เพราะว่าเงินบ่พอใช้นะครับเงินบ่พอใช้ยังบ่พอเนาะครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ยังต้องทนบ่ไหวกับการที่เพิ่นมานำมาตามเนาะครับ เพิ่นมาตามอีหยังครับพี่น้องรถเกี่ยวเด้ครับพี่น้องที่เพิ่นเขามาตามอยู่ตอนนี้นะครับมื้อใดว่าสิเกี่ยวข้าวแล้วว่าสิให้ค่าเกี่ยวค่าน้ำมูกน้ำมันก็สิเอาไปใช้เกี่ยวนาทุ่งอื่นไปจังหวัดอื่นเพิ่นว่าเนาะครับเนาะพี่น้องก็เลยได้งัดออกมานะครับ โรงสีหรือว่าโรงรับซื้อบางโรงก็กดราคาบางโรงนะครับซื้อแพงกว่าที่ร้อยเอกธรรมนัสเพิ่นเว้านะครับพี่น้องครับแต่ว่าต้นทุนที่มันสูงมันก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮาแทบสิบ่ได้กำไรเลยในปีนี้เนาะครับเนาะ เป็นเรื่องยากอยู่สำหรับประเทศไทยปีนี้เพราะว่าประเทศอื่นขาดแคลนข้าวอย่างหนักครับแต่ว่าบ้านเฮาผลิตได้ยังพอผลิตได้แต่ถูกกดราคา ปีนี้มันก็เป็นปีทองของเศรษฐีเป็นปีหนี้ของเกษตรกรมื้อใดสิลืมตาอ้าปากได้นะครับ พี่น้องหลายๆท่านก็คาดหวังว่าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่นะครับ อีหยังอีหยังมันก็สิดีขึ้นตามราคาที่ได้โว้ไว้เนาะครับ กลับตาลปัตรนะครับพี่น้อง บ่มีการวางแผนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรทันท่วงที การช่วยเหลือมาทีหลังแนวนี้นะครับบ่ฮู้ว่าผู้ใดสิได้รับประโยชน์กันแน่นะครับ คือจั่งการเก็บข้าวหรือว่าจำนำในยุ้งฉางก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าข้าวของพี่น้องเกษตรกร เข้าไปสู่มือพ่อค้าเบิดแล้ว หรือบางคนเอิ้นว่าหวานหวานหวานครับพี่น้องครับเพราะว่า ถ้าเกิดจำนำในยุ้งฉางปุ๊บผู้ใดสิได้ประโยชน์ในช่วงที่ข้าวบ่มีแล้วพี่น้องก็คิดเอาเองนะครับพี่น้องส่วนผู้ใดที่ยังมีข้าวแล้วก็สิเข้าร่วมโครงการ ยังรอการเข้าร่วมโครงการ ก็ยังต้องรอต่อไปเพราะว่าตอนนี้มีแต่สหกรณ์ซื้อแต่ว่าบ่ได้ซื้อในราคาที่ท่านกำหนด ซื้อความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จั่งสิได้ราคาตามที่เพิ่นกำหนดก็คือ สิบสองบาทนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หาได้ยากยิ่งมากตอนเอาข้าวไปขายนะครับ บางเทื่อข้าวแห้งซะแท้ก็ยัง เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสหกรณ์เปิดซื้อ แค่บ่กี่สหกรณ์ แล้วในพื้นที่บ่าวศักดิ์ศรีเองเปิดรับแค่หนึ่งสหกรณ์และบ่ฮู้ว่ารับน้อยรับหลายในพื้นที่ สิแก่ไปขายก็ไกลจากบ้านบ่าวศักดิ์ศรีเกือบพอห้าสิบกิโลค่าน้ำมูกน้ำมันก็จักสิว่าจั่งใดครับ คือซื้อนั่นก็คือซื้อแต่ข้าวแห้งบ่เกินความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไร่ละพัน ค่าเก็บเกี่ยวของเราก็มาช้าซะเหลือเกินครับพี่น้อง เมื่อบ่ทันพี่น้องก็ต้องเอาข้าวไปขายก่อน และอีกอย่างหนึ่งครม.อนุมัติแล้วแต่จักสิจ่ายมื้อใดนี่ล่ะครับ มันเป็นปัญหาของเกษตรกรของปีนี้ที่ การวางแผน ในเรื่องการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ซึ่งเป็นรากฐานของประเทศ บ่มีการวางแผนเลยครับพี่น้อง บ่มีแผนรองรับเลย บ่มี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคอยดูแล คือจั่งเว้าผู้เดียวสั่งการผู้เดียวเนาะครับ คือจั่งบ่ได้ส่งงานให้กับอ้ายกับน้อง หรือว่าหน่วยงานต่างๆให้มาดูแลช่วย นะครับ เว้าแล้วก็จบไปซื่อๆครับ บ่แม่นขี้ลงน้ำลอยอ่องล่องไปเนาะครับ บ่มี จุดยืนนะครับพี่น้อง ปีนี้ แย่แรงสำหรับเกษตรกรเนาะครับ ต้นทุนที่สูงมหาศาลราคาข้าวส่ำกันกับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ราคาปุ๋ยแพงขึ้นสองเท่าสามเท่า แต่ว่าราคาข้าวบ่ได้ขยับนี่เกษตรกรก็สิแย่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อาจสิสูญพันธุ์ได้ในปีนี้เลยก็ว่าได้เนาะครับพี่น้อง เอาบ่าวศักดิ์ศรีสะท้อนปัญหา ที่เกษตรกรได้รับปีนี้นะครับ ตากไว้ก็ต้องขายนะครับพี่น้อง หรือว่ามีอยู่ ตากเป็นข้าวแห้งขายสหกรณ์สิบสองบาท แต่ว่าข้าวสดก็สิบเอ็ดบาท หลายคนเลือกที่สิบ่ตากเป็นข้าวแห้งขายเป็นข้าวสด เพราะว่า ราคาที่บ่แตกต่างกันระหว่างข้าวสดกับข้าวแห้งหรือราคาที่ ควรจะเป็น โดยนโยบายเก็บไว้ในยุ้งฉางประกาศขึ้นมาปุ๊บข้าวแห้งลงพรวดเหลือสิบสองบาทกว่าทันที นี่ล่ะครับเป็นกลไกของการตลาดชัดเจนแฮงนะครับ ผู้ใดได้ประโยชน์ ผู้ใดเสียประโยชน์ ชาวนาก็ต้องเป็นผู้รับกรรมกันต่อไปครับพี่น้อง หวังว่า ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับสิมีการวางแผนการทำงานที่ดีกว่านี้ช่วยเหลือเกษตรกรให้ทันท่วงที อย่าให้โดนพ่อค้าเอาเปรียบหลายคือจั่งปีนี้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ สะท้อนปัญหาของหลายๆท่านแล้ว ตลาดตะลี่ก็เงียบบ่แม่นป่าช้าเพราะว่าคนบ่มีกำลังสิซื้อนะครับ อย่าไปหวังเถาะ จี ดี พี จี ดี พี ถ้ายังเป็นแนวนี้อยู่ แม่นบ่ครับพี่น้องครับ เอา พี่น้องครับมื้อนี้ก็คือสิสมมาพาควร เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิเว้าราคาข้าวให้พี่น้องฟังอีกเทื่อตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงของทุกๆมื้อนะครับ มื้อนี้สมมาพาควร มื้อหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ